ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยปรีชาเจริญทรัพย์ วันนี้จะมารีวิวงานขุดนะครับโคกหนองนาโมเดลพื้นที่ 15 ไร่นะครับ อยู่ที่ตำบลสมสะอาดอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวพาไปดูรอบแปลงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาทำการความรู้จักนะครับกับพี่เจ้าของแปลงด้วยนะครับโอเคครับครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยนะครับผม
ครับผมนายสุชาติศรีพรหมครับ
ครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อ
แซมครับผม
อ๋อพี่แซมนะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้จะเป็นแปลงของพี่
ครับผม
แปลงของพี่เนาะนะครับที่สนใจติดต่อทางเรามาทำบ้านสวนโคกหนองนาโมเดลเนาะ
ครับผม
พื้นที่ทั้งหมดของพี่เนี่ยเท่าไหร่นะครับตรงนี้
15 ไร่ครับ
15 ไร่อ๋อแล้วเนื้อที่ฝั่งนั้นล่ะครับเป็น
เป็น
ของ
ของ น้องเขยอีกที
อ๋อลองก่อนอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ก็คือแบ่ง
เป็นคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ครับ
นะครับ ก็คือตรงนี้เราจะโฟกัสในเรื่องของการขุดบ่อซะส่วนใหญ่เลย
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าตอนแรกที่เรามาดูงานกันก็สนใจที่จะ ขุดบ่อเน้นบ่อเน้นโคกเยอะๆนะครับก็เลยออกแบบอย่างที่เห็นนะครับ
ครับ
ทำไมถึงได้มาสนใจที่จะมาทำแบบนี้ศึกษาดูเรามานานหรือยังว่าสนใจแบบนี้นานหรือยังครับ
ก็นานพอสมควรครับ
นานพอสมควร
ครับ
นะครับ อันนี้เห็นเราทาง
YouTube ครับ
YouTube นะครับก็เลยติดต่อทางเรามานะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับกับผลงานการขุด
ครับก็สวยครับผม
ถูกใจนะ
ครับถูกใจครับ
<laughs> ตรงนี้จะเป็นช่าง เพลิน
ช่างเพลินครับผม
อ๋อช่างเพลินนะครับทีมขุดที่ 3ครับมาขุดบริการให้พี่แซมนะครับ
ครับ
นี่นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ ขุดเสร็จนี่ฝนตกหนักเลย
ใช่ครับ
ครับฝนตกหนักเลยทำให้พื้นที่ตรงนี้น้ำเต็มเลยนะแต่ขุดไปไม่เจอน้ำเนาะ
เจอครับ
เจอน้ำไหม
เจออยู่ครับ
เจอน้ำอยู่แต่จะไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ครับแต่นี่ฝนตกมาก็คือ
ครับ
เก็บน้ำอยู่เลย
ครับผม
นะครับนี่นะ
ก็จะมีน้ำออกตามซอกหิน
อ๋อ
ครับมีบ่อออกตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้
ครับ เหมือนโปรเจกต์ตรงนี้อยาก ทำอะไรนะครับตรงนี้คิดว่า
ปลูกผลไม้ครับโซนนี้
อ๋อ
ส่วนข้างในจะเป็นผลไม้ส่วนรอบนอกจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม
ครับ อืม
ตามคันตามคู
ครับ ปลูกไม้ป่า
ครับผม
ไม้ผล นะครับ
ใช่ แล้วก็เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาคิดว่าจะปล่อยปลาประเภทไหนบ้างครับ
ครับ ก็จะเป็นปลากด เหลืองแล้วก็ปลานิล แล้วก็
ครับ
ปลาหมอน่าจะเลี้ยงไว้ในนาครับผม
นาข้าว อ๋อนาข้าว ก็ส่วนมากก็จะเน้นเรื่องของ ปลากินพืชเนาะ
ครับผม
ปลากินพืชนะครับ แล้วก็มี ตรงกลางนี่ผมชอบมากเลยนะดูไปแล้วคือมันเหมือนแบบน้ำมันโอบ
ครับ
น้ำโอบพื้นที่เลยพื้นที่กว้างพอสมควรตรงกลางเนี่ย นะครับแล้วก็จะมีระบบโซลาร์เซลล์บาดาลอยู่เนาะ
ครับผม
ตอนแรกนี่พี่ติดตั้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ติดตั้งอยู่แล้วครับ
อ๋อครับแต่ตอนนี้ก็คือถอดออกก่อน
เอาท่อมาเสริมขึ้นครับ
เสริมขึ้น
ครับผม
อ๋อใช่ใช่เพื่อจะให้เราเนี่ยทำการทำงานได้สะดวกและถมขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงพาพี่แซมเดินชมรอบพื้นที่ตอนนี้พื้นที่เนี่ยจะเละหน่อยนะครับเดี๋ยวไงเราจะพาพี่แซมเนี่ยเดินรอบพื้นที่แล้วกันดูโมเดลแปลงตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาชมในส่วนของแปลงตรงนี้ตัวนี้จะเป็นบ่อน้ำใหญ่เลยเนาะ
ครับ
นะครับ นี่นะครับเห็นพี่ต้องการที่จะมีบ่อน้ำ สัดส่วนใหญ่ นะครับชั้นดินตรงนี้นะครับระหว่างงานเราขุดเจอในส่วนของหินใช่ไหมครับ
ใช่หินจากชั้นดินอุ้มน้ำ
ครับ เห็นว่าช่างเพลินบอกว่า เวลาขุดเนี่ย ปีกปุ้งกีเนี่ยหักไปหลาย
ใช่ครับ
อันเหมือนกัน
ครับ
นะครับเนี่ยนะครับก็คือเป็น
ชั้นที่สองนี่จะเป็นชั้นหินทั้งหมด
ครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าหินอะไรนะหินแม่รัง
ใช่ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นดินที่ขุดยาก
ครับ
นะครับขุดยากพอสมควรนะครับ นี่นะครับ จะเละๆหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเราใช้รองเท้าบูท เดินกันนะครับ เนี่ยครับก็พาเดินรอบชมรอบพื้นที่เห็นว่าพื้นที่ข้างๆตรงนี้นะครับพื้นที่ข้างๆแต่ก่อนตรงนี้เป็นอะไรนะครับ เป็น
เป็นเป็นคลองครับคลองเก่า
คลอง อ๋อแต่ก่อนก็คือติดขุดติด
ครับ
แดนเกินไป
ติดแดนเกินครับ
ก็เลยออกแบบพื้นที่ ขุดคลองข้างในนะครับเอาไปถมใหม่
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือตั้งแต่แรกคือพี่ขุดแล้วมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้สูงสุดเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
น้ำมันแห้ง
น้ำมันแห้งใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีคันล้อมที่ด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ครับ แต่ถ้าปีนี้ คงไม่แห้งถ้าเราเติมน้ำเพราะอย่างน้อยเรามีน้ำในบ่อด้วยมันช่วยอุ้มกันเนาะความชุ่มชื้นนะครับ
ครับใช่ ใช่
นี่นะครับ
มีโซลาร์เซลล์เติม
โซลาร์เซลล์เติมอันนี้พี่เจาะ2รูเลยเหรอครับ
ลงในสระ สองบ่อครับ
2บ่อเลยใช่ไหมฮะแล้ว2 บ่อ
บ่อหนึงจะใช้ไฟฟ้าอีกบ่อหนึงก็ใช้โซลาร์เซลล์
ครับ นี่พี่ใช้กี่แผงครับ
นี้สี่แผงครับ
กี่แรงนะครับตรงนี้
นี้สี่แผง 1,100 วัตต์ครับ
ประมาณ1,100 วัตต์
ครับ
ก็ถือว่าน้ำออกดีไหมโซนนี้ครับ
ดีครับออก
ดีเลยใช่ไหมครับคิดว่าหน้าแล้งก็คงไม่ ขาด
ครับไม่ขาดเพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆธนาคารน้ำใต้ดินสะสมน้ำไว้
ครับเพราะว่าโซนนี้
น้ำบัด
มันมีตาน้ำเยอะอยู่แล้วนะ
ครับ
น้ำมันไม่เค็มไม่กร่อยไม่จืด นะครับเป็นน้ำที่สามารถกินได้เลยเนาะ
ครับ
เท่านี้นะครับที่เคยขุดมานะครับนี่นะครับ ดูครับทุลักทุเลหน่อยเดิน <laughs> อันนี้เดี๋ยวรอ แดดออกสักหน่อยน่าจะแข็งเนาะเพราะว่าเป็นพื้นที่ดินเหนียวผสมลูกรังนะครับเห็นว่าแดงพื้นที่จะออกสีแดงๆเลยนะครับตรงนี้จะเป็น
ครับ
พื้นที่ดินเหนียวผสมลูกรังนะครับข้อดีแบบนี้ก็คือดินจะไม่พัง
ครับ
ดินไม่พังแต่เวลาฝนตกลงมามันจะเละหน่อย
ใช่
เละหน่อยก็คือมันอุ้มน้ำอยู่เลยก็คือน้ำข้างบนเนี่ยจะขังอยู่เลยนะครับ
ครับ
ทำถนนทางเข้าสวนแต่ก่อนทางเข้าสวนจะไม่มีใช่ไหมฮะข้างใน
ครับ ไม่มีครับ
ตอนนี้เราจะขุดคลอง นะครับแล้วก็ถมที่รอบๆพื้นที่รั้วบ้านนะครับ แล้วก็ขับรถเข้ามาในพื้นที่ได้นะครับ แล้วก็มีการปั้นกันแทนาใหม่ นะครับกันแทนาใหม่แล้วก็มีคันล้อม รอบพื้นที่ก็คือเราขุดดินจากนี่ไปถม
ใช่
คลองนะครับช่วงที่ทำงานเนี่ยก็ฝนตกหนัก รถจอดหลายวันเลยนะ
ครับ
รถบรรทุกนะครับเข้ามา สองคัน ก็ทำงานไม่ค่อยได้กันนะครับช่วงนั้น ในหลุมตรงนี้เห็นพี่มีโปรเจกต์จะเลี้ยงอะไรนะครับตรงนี้
ตรงนี้จะเป็น น่าจะเป็นทำเป็นที่อาบน้ำครับพักผ่อนใช้ไปทำเป็นน้ำตกให้น้ำตก ดึงจากโซลาร์เซลล์มา
อ๋อ ครับเป็นที่กักเก็บน้ำ
ใช่ก่อนที่จะไหลทะลักลงสระอีกที
อ๋อก็ต้องต่อท่อให้มันไหลลงอีกทีหนึ่ง
ครับ
มันเป็นจุดดักตะกอนน้ำเป็นจุดพักน้ำก่อน
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้จะคิดค้นขึ้นมาเองเนาะ
ครับ
นอกเหนือจากแบบนะครับนี่
ก็จะทำสวนหย่อมตรงนี้แล้วก็จะ โซลาร์เซลล์ปั๊มขึ้นข้างบนแล้วก็ทำเป็นน้ำตกลงมา
อืมครับ
เอาไว้พักผ่อนจะมี
ครับ
ไอ้ กระต๊อบอะไรเล็กๆอยู่
ครับ เช่นคล้ายๆบ้านน็อกดาวน์กระต๊อบ
ครับ
อะไรเงี้ยอยู่เพราะว่าข้างหน้าก็จะเป็นที่พักอาศัยตรงนี้น่าจะเป็นแบบ
ใช่ ใช่
ชั่วคราวเนาะเป็นนั่งเล่นอะไรเงี้ย
ครับ เวลาเหนื่อยเวลาอะไรก็ได้มานั่งพัก
นั่งตรงนี้นะครับเห็นน้ำพุ่งออกจากบ่ออะไรเงี้ยแล้วก็ไหลลงใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นโปรเจกต์ที่ดีเลยนะครับ
อาจจะปูกระเบื้องเอาไว้เป็นสระน้ำเล็กๆ
ครับน่าสนใจครับน่าสนใจนะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โคกใหญ่พอสมควรเนาะ
<laughs> ครับ
ทำอะไรได้เยอะเลยนะครับโอบด้วยน้ำรอบพื้นที่ นะครับตรงนี้น่าจะเย็นสบายที่สุดแล้วเนาะเพราะว่าตอนที่เรามาดูงานเนี่ยในส่วนของพื้นที่บ้านเนี่ยตอนที่เราไปนั่งก็ถือว่าร้อนนะ
ครับ ร้อนครับร้อน
ร้อนมากนะครับ ไม่มีแบบน้ำโอบเนาะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นแบบพื้นที่ที่โอบไปด้วยน้ำนะครับมีโอกาสที่จะแบบเย็นสบายเมื่อต้นไม้โตและน้ำเต็มนะครับ นี่นะ นี่นะครับก็พามาชมตรงนี้นะครับ เมื่อต้องการน้ำเข้านานะครับ เมื่อน้ำเต็มในส่วนของบ่อก็จะไหลผ่านนี้นะครับ แล้วก็จะมาไหลลงบ่อนะครับ ตรงนี้นะครับคลองไส้ไก่ด้านหน้านะครับ เห็นว่าตรงนี้จะนำน้ำเข้ายังไงนะครับพี่นะครับ
จะทำฝายทดฝายอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ครับผมพอ
พอเวลาน้ำเต็ม
ครับน้ำเต็มเราก็ปล่อยเข้าในนา
อ๋อ ก็คือเราจะเป็นฝายกั้นน้ำ
ใช่ครับ
พอเวลาน้ำเต็มเราสามารถที่จะปล่อยลงนาได้
ปล่อยลงในนาได้ครับ
นะครับ เพราะว่าหลักๆน้ำเราจะเติมอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ
มีโซลาร์เซลล์มีทางน้ำข้างหลัง
ครับถ้าเราพอเราก็เปิดประตูน้ำออกทางนี้ระบายลงคลองปกติ
อ๋อ ประตูน้ำก็ใช้เป็นพวกกระสอบทรายก็ได้เนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมว่าจะก่อเป็นเอาอิฐบล็อกก่อ
กันก็ได้ อิฐบล็อกก่ออ๋อเป็นประตูน้ำเลย
ครับ
ครับ นี่นะครับก็คือเป็นระบบการจัดการวางแผนนะครับ ก็คือน้ำไหลเข้ามาก็จะมาไหลเข้าทางนี้นะครับ เราจะมีท่อ PVC นะครับ ไหลมานี่นะครับ แล้วก็กั้นในส่วนของฝายตรงนี้ไว้นะครับ แล้วน้ำก็จะดันเข้านานะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับแปลงโคกหนองนาโมเดลพื้นที่รวมๆก็ประมาณ15 ไร่เนาะ
ครับ
ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลสมสะอาดอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแปลงตรงนี้อยู่บ้านอะไรนะครับพี่แซมครับ
หนองบัวหลวงครับผม
หนองบัวหลวงตำบลสมสะอาด
ครับผม
อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ใช่
ก็ติดกับถนนลาดยางเลย ถนนหลักเลยนะครับ
ครับ
ถ้าเราเข้ามาจากเมืองก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่นะครับก็สามารถ มาเป็นโมเดลนะครับ รับชมเป็นแนวทางได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับพี่แซมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ